อากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนดอยสูงในจังหวัดเชียงรายป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะแต่สภาพอากาศหนาวในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวและก็ในช่วงปลายปีนะคะก็ทำให้บรรยากาศตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติต่างๆนั้นเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ต้นซากุระที่กำลังออกดอกกว่า 3,000 ดอกภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่สร้างความประทับใจกับนักท่องเที่ยวที่ไปสัมผัสกับอากาศหนาวนะคะ นายสมชายเขียวแดงผู้อำนวยการสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเปิดเผยว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนำเข้าต้นซากุระมาทดลองปลูกครั้งแรกในปี 2541 จำนวน 2 สายพันธุ์ก็คือซากุระญี่ปุ่นและซากุระไต้หวัน โดยได้ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นจนมีจำนวนทั้งหมด 20,000 ต้นทั้งบริเวณภายในโครงการหลวงและถนนในสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ส่วนที่จังหวัดเชียงรายอากาศที่หนาวเย็นนะคะทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวค่อนข้างคึกคักโดยเฉพาะที่วัดร่องขุ่นตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าชมความงามของสถาปัตยกรรมแฝงปริศนาธรรมฝีมือการสร้างและออกแบบของนายเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติอย่างคึกคักค่ะ ขณะที่จังหวัดน่านสภาพอากาศที่หนาวเย็นทำให้นักเรียนชาวไทยภูเขาโรงเรียนบ้านศพเป็ดตำบลผาตออำเภอท่าวังผาช่วยกันเก็บขยะบริเวณโรงเรียนก่อนที่จะเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายโดยเฉพาะพื้นที่สูงที่มีอุณหภูมิลดต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส ส่วนชาวไทยภูเขาหลายเผ่าในตำบลศรีค้ำอำเภอแม่จันค่ะเข้ามารับการตรวจสุขภาพกับทีมแพทย์เคลื่อนที่ของฝ่ายปกครองในอำเภอแม่จัน นายผจญใจกล้าสาธารณสุขอำเภอแม่จันเปิดเผยว่าจากการตรวจสุขภาพของชาวบ้านในพื้นที่สูงนะคะพบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวส่วนใหญ่เป็นโรคทางเดินหายใจทั้งโรคหวัดไอไข้หวัดใหญ่และปอดบวม ดังนั้นนะคะแนะนำให้ประชาชนดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอเนื่องจากคาดว่าอากาศจะหนาวเย็นลงอีกครั้งค่ะ